ค่ะกลุ่มวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Match with You นะคะ หน้าแรกของแอปนะคะ จะเข้ามาหน้าเข้าสู่ระบบนะคะ ให้ผู้ใช้กรอกอีเมลและรหัสผ่านเข้าสู่ระบบ หรือถ้าไม่สะดวกก็ล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Gmail ก็ได้ค่ะ หน้าต่อมาคือหน้ารีเซ็ตรหัสผ่าน ให้ผู้ใช้กรอก อีเมลแล้วก็กดรีเซ็ตรหัสผ่านเลยค่ะ หน้า Sign up นะคะ ก็ให้เรา ใส่รูปภาพของเราแล้วก็กรอกชื่อเล่นกรอกวันเดือนปีเกิด แล้วก็เลือกเพศแล้วก็กดต่อไปค่ะ หน้าต่อมานะคะ แอปก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าคุณอายุ สิบแปด ปีจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่เราก็กดต่อไปได้เลยค่ะ หน้า Passion นะคะ ให้เราเลือกว่าเราอยู่ในหมวดไหนหรือต้องการ ให้แอปนะคะ สุ่มผู้คนในหมวดไหนให้เราเลือกสูงสุดได้แค่ ห้า อันดับนะคะ หน้าต่อมาคือรสนิยมทางเพศค่ะ ให้เรากดเลือกได้แค่หนึ่งนะคะ ว่าเราอยู่ในประเภทไหนสาวประเภทสองหรือเปล่าเกย์หรือเปล่าเลสเบี้ยนหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดต่อไปค่ะ หน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ที่เราเลือกนะคะ แล้วก็มีชื่อมีเพศแล้วก็ มีอายุของของเราค่ะ หน้าต่อมานะคะคือการตั้งค่านะคะ ก็จะ มีการแก้ไขโปรไฟล์ เปลี่ยนรูป แล้วก็การแจ้งเตือนภาษาปรับระดับเสียงให้เรา สามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะคะ หน้าต่อมาก็จะเป็นหน้าหลักของแอปของเรานะคะ ก็จะมีสุ่มแชท สุ่มโทร แล้วก็สุ่มปาร์ตี้ แล้วก็สมัครพรีเมียมค่ะ ถ้าเรากดตรงสุ่มแชทนะคะ หน้าต่อมาก็จะมี แอปก็จะสุ่ม ผู้คนกลุ่มผู้คนที่เราเลือกว่าอยู่ในหมวดไหนนะคะ ก็ถ้าเรา อยากแชทกับคนนี้นะคะ แล้วก็กดเริ่มต้นแชทได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราชอบผู้ชายคนนี้หรือชอบคนนี้นะคะ เราก็สามารถกดไลค์หรือกด ไม่ไลค์หรือกดรักเลยก็ได้นะคะ ส่วนหน้าต่อมาก็คือหน้าแชทนะคะ หน้าตาของแชทก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าเรากดฟังก์ชันสุ่มโทรนะคะ แอปก็จะ สุ่มโทรให้เราเลยนะคะว่า ถ้าเรา ไม่ชอบเราก็สามารถกดวางสายหรือถ้าเราชอบเราก็กดวางเอ้ยกด โอ้ย รีบตัดให้ค่อยนะรีบกดตอนนี้เลยนะ
ว่าไปเราก็
<coughs> หน้าต่อมานะคะก็คือหน้าสุ่มโทรนะคะ แอปก็จะสุ่มโทรให้เราว่า ให้เราต้องการคุยกับคนนี้หรือเปล่า ถ้าเราต้องการนะคะ เราก็กดรับสาย ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดวางสายหรือกดกากบาททิ้งไปได้เลยค่ะ หน้าต่อมาก็คือ ฟังก์ชันหน้าในแชทนะคะว่า หน้าตาของในแชทนั้นก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเป็นผู้หญิง กรอบแชทของเราก็จะเป็นสีชมพู ถ้าเป็นผู้ชายกรอบแชทก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ค่ะ ถ้าเรากด สุ่มปาร์ตี้นะคะ ก็จะมีติวหนังสือกีฬาแล้วก็เกมค่ะ ถ้าเราเลือก ปาร์ตี้หนังสือก็จะมี ให้เราเลือกว่าเราจะปาร์ตี้หนังสือเกี่ยวกับวิชาอะไรนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกมากมายวิชาชีวะ เคมี ฟิสิกส์ คณิต แล้วก็ภาษาไทยอังกฤษค่ะ ถ้าเรา เลือกปาร์ตี้กีฬานะคะ ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะ ไปดูไปรับชม กีฬาประเภทไหนนะคะ ก็จะมีให้เราเลือก เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีฟุตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน บาสเกตบอล แล้วก็ยกน้ำหนัก แล้วก็มวยไทยและมวยสากลค่ะ แต่ถ้าเรา เลือกปาร์ตี้เกมนะคะ ก็จะให้เราเลือกว่าเราเนี่ยอยากไปรับชม คลิป stream เกมของเกมเมอร์นะคะ ของ เกมประเภทไหนนะคะ ก็ให้เรากดไปที่เกมนั้น แต่ถ้าเราเลือกปาร์ตี้ติวหนังสือแล้วนะคะ หน้าต่อมาก็จะ เป็นหน้า วิดีโอ สมมติว่าเราเลือกอวิชาชีวะนะคะ มันก็จะเป็นวิดีโอ ให้เรา ดูนะคะ ก็จะมี ใบความรู้ ไฟล์สไลด์ แล้วก็แบบฝึกหัด แล้วก็แบบทดสอบ แล้วก็ถ้าเราต้องการดูเฉลยแบบฝึกหัด และเฉลยแบบทดสอบนะคะ ก็ ต้องสมัครพรีเมียมก่อนค่ะ ถึงจะสามารถดูเฉลย ได้นะคะ แต่ถ้าเรากด ปาร์ตี้กีฬาก็จะมี กีฬาให้เรารับชมทั้งย้อนหลังแล้วก็ถ่ายทอดสดค่ะ แต่ถ้า เรา เลือกปาร์ตี้เกมนะคะ ก็จะมีให้เราดูทั้งย้อนหลังแล้วก็ ถ่ายทอดสดเหมือนกันค่ะ ใบความรู้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอ่ะจะ เลือกใบความรู้เรื่องอะไรบทไหนนะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่บทนั้นได้เลยค่ะ ส่วนไฟล์สไลด์นะคะ ก็จะให้ เราเนี่ยเลือกได้เลยว่าเราเนี่ยอยากได้ไฟล์สไลด์ของบทที่เท่าไหร่ก็จะมีครบทุกบทเลยนะคะ แต่ถ้าเราเลือกฟังก์ชัน แบบฝึกหัดก็จะให้เรา หน้าตาของแอปก็จะให้เราทำแบบฝึกหัดแบบนี้เลยค่ะ หน้าแบบทดสอบก็จะเป็นให้เราทำแบบทดสอบแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราดูคลิปบอลย้อนหลังนะคะ ก็จะมีให้เรา ดู คลิปย้อนหลังมี ทั้ง แบบพรีเมียมแล้วก็ไม่แบบพรีเมียมค่ะ แต่ถ้าเราดูเกมย้อนหลังก็เหมือนกันค่ะ มีทั้งแบบพรีเมียมแล้วก็แบบไม่พรีเมียมก็เหมือนมีเหมือนกันค่ะ หน้าต่อมาก็จะเป็นหน้าค้นหาของแอปนะคะ แล้วก็จะมีขึ้นประวัติการค้นหาของเราทุกอย่างเลยนะคะ ของตัวแอป หน้าต่อมาคือหน้าสมัครพรีเมียมนะคะ ก็ให้เราเลือกว่าเราจะสมัครพรีเมียมในแพ็กเกจไหน ราคาก็จะต่างกันได้เพจต่างกันตามที่ เราเห็นเลยค่ะ หน้าต่อมาก็คือช่องทางการชำระนะคะ เราสามารถเลือกได้ ชำระได้ทาง Mobile Banking เลือกธนาคารที่เรา สะดวกในการโอนตังหรือชำระผ่าน เอ ที เอ็ม ก็ได้ค่ะ หน้าต่อมาของแอปนะคะก็คือหน้ารีวิวของแอปค่ะ ว่าเราจะให้ดาวกี่ดาวแล้วก็ให้คอมเมนต์แล้วก็เสร็จสิ้นค่ะ